3จังหวัดชายแดนภาคใต้มาเยอะแล้วเนี่ยนะคะจะไปจังหวัดอื่นเองบ้างไหมคะแม้ว่าจะไม่ใช่ที่ที่
ครับ
อาจจะเป็นของเราอะ
ผมไปโคราชก็กลับมา
อืมค่ะ
นะครับผมไปกับทางคุณพิเชษฐ์
พิเชษฐ์พัฒนาโชติ
พัฒนาโชตินะครับ
บัญชีรายชื่อนะฮะ
บัญชีรายชื่อฮะ
อยู่บัญชีรายชื่อ
ก็ไปที่แรกก็ไปก็ได้ไปพบกับสสใหม่ที่เข้ามาอยู่ในพรรคเราทั้ง5ท่านนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่มองให้เห็นเลยว่า ในพื้นที่ของทางด้านจังหวัดนครราชสีมา ก็น่าสนใจนะครับเห็นว่าประชาชนก็ให้ความศรัทธาพอสมควรที่ดีทีเดียว
โอ้โหพรรคมาตุภูมินี่ไปรมรันพันตูกับจังหวัดที่มันแข่งเดือดเลยนะ
เป้งๆเลยนะ
นครราชสีมานะฮะสมุทรปราการก
ครับ
โอ้โห
รุงเทพเนี่ย
ครับ
แล้วเราโทษนะเราเป็นอาจจะไม่ใช่พรรคเกิดใหม่ใช่ไหม
ครับ
แต่ก็ไม่ใช่พี่ใหญ่เนี่ยมันเหนื่อยเหมือนกันนะฮะ
จริงๆแล้วก็อย่างที่ว่าไงครับว่า 52% ของคนที่ยังเงียบอยู่
ที่ยังเงียบอยู่
อื
นะครับ
ม
ยังเงียบอยู่ จากนั้นเราก็หวังว่าคน
52%
52% เนี่ยก็คงจะต้องมองแหละครับว่าจะเลือกผู้นำประเทศแบบไหนเลือกพรรคการเมืองแบบไหนอันนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนพวกนี้กำลังใฝ่หาตรงนี้อยู่
แต่ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยนะฮะโดยธรรมชาติของคนไทยบางส่วนก็บอกว่าเหมือนการเลือกตั้งนายก ใช่ไหมฮะแล้วพอพูดถึงการเลือกตั้งนายกปุ๊บเขาก็นึกถึงแต่สองคนนั้นอ่ะ
ครับ
จะทำยังไงให้เขานึกถึงท่านพลเอกสนธิ เป็นนายกด้วยเนี่ย
จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าประชาชนเนี่ยอยากให้ใครเป็นนายกอาจจะอยู่ในใจเขาทุกคนแล้วนะฮะ
ครับ
แต่ว่าแน่นอนว่าความเป็นไปได้มันมีมากน้อยแค่ไหนอันนี้ต้องนึกถึงธรรมชาติของการเมืองบ้านเรานะครับพรรคใหญ่ก็ต้องเป็นสิทธิ์ในการที่จะต้องได้
ได้เปรียบเขาได้เปรียบอ่ะ
ฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประชาชนว่าจะเลือกเรามากน้อยแค่ไหนในวันนี้ นะครับส่วนว่าเรื่องของการแคนดิเดตใครจะเป็นนายกนั้นมันเป็นเรื่องทางการเมืองแหละ
เอ๊ะเป็น
ท่านพร้อมเป็นนายกไหม
จริงๆแล้วผมว่า ก็ไม่เห็นไม่น่าจะ กังวลอะไรถ้าเผื่อเป็นก็เป็นได้อยู่แล้ว
เป็นได้
กำลังจะถามว่าก็คุณเนวินบอกไงว่าต่อให้ชนะก็ไม่ใช่คุณยิ่งลักษณ์
เชื่อ
ไม่ใช่คุณอภิสิทธิ์
ต้องความเชื่อในวิน ต้องความเชื่อในวินด้วย
ท่านฟังคุณเนวินแล้วท่านว่าอาจจะเป็นอยู่ดีก็มีใครแบบ
ท่านฟังหรือยัง
เมื่อเช้าฟังแล้วเมื่อเช้า
อ๋อ
ฮะ ท่านเชื่อคุณเนวินหรือไม่เชื่อที่คุณเนวินบอกว่าสองคนนั้นไม่ได้หรอก
โอ้โหนี่จับเผชิญหน้าด้วยคำถามเลยเหรอคะ
เป็นคนอื่น
มันอันสิ่งเหล่านี้นี่ผมว่าท่านเนวินคงพูด ในเชิง ให้หลายคนเอาไปคิดมากกว่านะครับสนุกสนานกันในโต๊ะอาหารมากกว่า แต่ก็มีเหตุผลนะ
ก็มีเหตุผล
ก็เป็นเหตุผลที่ลึกไปกว่านั้นทั้งท่านเนวินมีความเข้าใจทางการเมือง ซึ่งมีท่านมีประสบการณ์มากกว่าผมนะท่านอาจจะมีแง่มุมมองที่มีความเป็นไปได้
อืม
จะถามท่านเหมือนกันค่ะเป็นผบ.ทบ.มาคืออยู่กับทัพบกมาตลอดกับการมาเนี่ยค่ะตั้งแต่เปิดตัวเป็นหัวหน้าพรรคชัดเจน
ครับ ครับ
อันไหนยากกว่ากันคะ
ยากกว่ากัน เวลาที่เราอยู่กับลูกน้องในเวลาที่เขาถือปืนอยู่เนี่ยผมว่ามันก็ยากอย่างหนึ่ง มาตรงนี้นี่ มันก็มีความกังวลหลายอย่างนะฮะที่แตกต่างกัน ตรงนี้เนี่ยความคิดความอ่านของนักการเมืองเนี่ยมันหลากหลาย นะครับอย่างทหารนี่มันบอกว่าอย่างนี้มันก็ไปอย่างนี้แต่นักการเมืองบอกอย่างนี้เขาจะไปอย่างนี้
อืม อืม
อืม
นะฮะอันนี้มัน
แสดงว่าท่านเจอมาแล้ว
คือเจอมาหลายรูปแบบ
ค่ะ
แต่ก็คิดว่า สิ่งที่เจอสิ่งที่พบเนี่ย มีความกังวลเหมือนกันนะครับเพราะการเมืองบ้านเราเนี่ยนักการเมืองต้องมีประสิทธิภาพมีคุณภาพ
อืม อืม
อันนี้ผมว่าบ้านเมืองมันไปได้
อืม
นะครับ
ตั้งแต่เกษียณมาแล้วมาลงมาเล่นการเมืองจนถึงวันนี้เนี่ยรู้สึกคิดผิดไหมครับที่ลงมาเล่นการเมือง
ครับ ไม่ครับ
อย่างมั่นใจอยู่
ยังมั่นใจตั้งใจแล้วนี่
อืม
นะครับตั้งใจแล้วเพราะว่า
อืม
ก่อนที่จะคิดเรื่องนี้นี่คิดหลายตลบเลย
อืม
เราชั่งกันแล้วว่าไอ้ข้อดีข้อเสียปัญหาต่างๆนี่เราคิดว่าชั่งมาอย่างดี
อืม
ตอนนี้เนี่ยเวลาท่านไปหาเสียงกับประชาชนเนี่ยท่านมีโอกาสได้พูดถึงนโยบายของพรรค
ครับ
หรือว่าผมมันต้องมาคล้ายๆเขาต้องใช้เวลากับการแนะนำตัวซะมากกว่า นะคือยังไม่ทันได้ดันนโยบายของพรรคเลยเนี่ยมันเกิดภาวะแบบนี้ไหม
ผม ไม่ต้องแนะนำตัวอยู่แล้วคนทั้งประเทศรู้จักพลเอกสนธิดี
ใช่แต่พรรคฮะ
อืม
ผมก็นโยบายเรื่องสองอย่างฮะตอนนี้นโยบายพรรค
เออ อืม
นะผมว่านโยบายพรรคทางพรรคมาตุภูมิเนี่ยพูดไม่กี่ประโยค นะครับทุกคนเข้าใจที่หนึ่ง ต้องการเห็นประเทศชาติ
ไอ้ที่
ทุกคนในประเทศชาติมีความรัก
เออ
อันนี้สิ่งเราพูดง่ายๆทุกอย่างสอง
ต้องการเห็นประเทศชาติมีความรักกันไหม
มีความรักกัน
ถามก็ก่อนเลยนะ
ที่หนึ่งง่ายๆเลยฮะ
เคาะประตูมาพบ
อันที่สอง
สอง
ผมอยากเห็นว่าอยากเห็นประชาธิปไตยที่เกิดขึ้นในบ้านเรา เรื่องของความเหลื่อมล้ำจะแก้เรื่องการศึกษากับเศรษฐกิจอย่างไร
เอ
เราอธิบายเขาฟัง
อ อยากให้ประเทศชาติหมดความเหลื่อมล้ำไหมเคาะประตูมาพบป้าเปิดมาเจอเลยเจอสองประโยคนี้เลย
ป้ารู้จักสี่เหลี่ยมคางหมูไหม อย่างนี้ป่ะ
<laughs> งงเลย
อธิบายไปแล้ว
งงเลย เออ
ซึ่งมาจนถึงณวันนี้แล้วเนี่ยนะคะก่อนที่จะไปถึง3กรกฎาคมวันกากบาทหลักเลยเนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านมีอะไรที่จะเป็นไฮไลท์ออกมาไหมคะเพราะพรรคใหญ่ๆเขาเตรียมมีหลายๆเฟสนะคะมาตุภูมิมีเฟส2เฟส3ไหมคะ
ครับ เรามีฮะเรามี
อ๋อ
1 2 3เรามีเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเห็นว่าพรรคมาตุภูมิเนี่ยเดินมาแบบ เงียบๆมาตลอดนะครับเดินมาแบบ ที่เรียกว่าในเมืองไทยเรานี่มันก็เรียกอะไร เดินไปแล้วไม่ให้ไปสะดุดขาตัวเอง นะครับเราก็เดินลงไปเงียบๆมันจะเห็นว่า
อืม ไม่เด่นมากไม่เด่นมากนะ
เราไม่ต้องสร้างความเด่นเขาบอกเด่นความเด่นจะเกิดอะไรขึ้นนะเกิดภัยฮะเพราะนั้นพรรคมาตุภูมิ
เออ เกิดภัย เด่นมากจะเป็นภัย
จะค่อยๆเดิน
แต่ไม่เงียบเกินไปใช่ไหมครับท่าน
หลายคนอาจจะคิดอย่างนั้นนะ
เออเออเออ
อย่างเงียบนะ
แต่ว่า เราเองเราก็พยายามที่จะให้มัน เกิดเป็นกระแสในทางที่เป็นบวกมากกว่าการที่มีลบติด
อืม
ท่านเชื่อไหมว่าผลโพลเนี่ย
นะ
มันก็มีส่วนกับการตัดสินใจในการเลือกตั้งสำหรับคนไทย
ครับ
นะก็คือที่เขาบอกพรรคไหนมีติดโพลไม่ติดโพลเนี่ยท่านกังวลไหมเรื่องนี้
ไม่กังวลเท่าไหร่นะ เพราะว่าการที่ผมก็เป็นนักวิชาการคนหนึ่งนะครับที่กำลังเรียนหนังสืออยู่เนี่ย
ครับ ครับ
จำได้ว่าทำโพลครั้งสุดท้ายเมื่อประมาณปีเศษ ก็อ่านลักษณะนิสัยของคนไทยพอสมควรในการทำโพลเฉพาะในกรุงเทพนะ
ครับ
อันนั้นผมคิดว่า เรื่องประเด็นนี้มันยังมีเวลาในการที่จะ สร้างกระแสของเราเองได้
อย่างที่ท่านบอก 52%
52%
ยังมีโอกาสอยู่
ครับครับ
ค่ะ
52%
คนใน52นี่คือคนที่มีความคิดนะ
รอดูอยู่
ที่มีความคิด
ชนชั้นกลาง
คนชั้นกลางอยู่ใน 52%
ค่ะ
อันนั้นคนพวกนี้เขาจะดู นโยบายนี้ผมคิดว่าประชาชนเนี่ยดูประมาณ 50%
กลุ่มเป้าหมายของท่านเนี่ย
ครับ
กับพรรคท่านเนี่ยคือชนชั้นกลางคนยากจนหรือว่าใครฮะหรือพี่น้องมุสลิมหรือใคร
คือเรามีฐานอันหนึ่งที่ฐานเป็นเหมือนกับแฮนดิแคปของเราไว้
ครับ
นะครับที่เป็นฐานมุสลิมเนี่ยเราก็พยายามทำความเข้าใจเขา พี่น้องมุสลิมทั้งประเทศเนี่ยผมไปหาเขาก็บอกว่าผมจะทำให้กับเขา3อย่าง
ครับ
หนึ่งผมจะพัฒนาเรื่องการศึกษาเขา
ครับ
ให้มีการศึกษาที่ดีกว่าในปัจจุบันอันที่สองพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจเขาให้ดีกว่าที่เป็นอยู่นะครับอันที่สามก็คือสร้างความรักกับความสามัคคีของคนมุสลิมให้มากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ ผมก็ไปอธิบายให้ทุกคนก็ฟังโอเคอันนี้เป็นฐานอันหนึ่ง
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันผมก็บอกกับคนไทยทั้งประเทศว่า ผมอยากเห็นประเทศไทย ที่เราอยู่กันมาเนี่ย800กว่าปีเนี่ยนะครับเราเคยมีเกียรติมีศักดิ์มีศรี
ครับ ครับ
ยิ่งใหญ่มาในเอเชียของเราเนี่ยแล้ววันนี้มันเป็นอะไร
อืม
เรากำลังจะสร้างตรงนี้พรรคมาตุภูมิจะสร้างตรงนี้ เราจะสร้างความมีเกียรติมีศักดิ์มีศรีความยิ่งใหญ่ให้กับประเทศไทย เพราะเราเป็นคนไทยต้องทรนงในความเป็นคนไทย
ครับ
ครับ
เอาละฮะ
นี่ค่ะพรรคมาตุภูมิ
ครับ
26นะ
26ครับ
26นะ
เบอร์26
เบอร์26เอาละฮะวันนี้ขอบคุณท่านพลเอกสนธินะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณพลเอกสนธินะคะขอบคุณค่ะ
ที่มาเยี่ยมรายการนะครับมาพูดกับแฟนๆนะครับให้ท่านได้เป็นข้อมูลเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับ
แหม พูดกับแฟนๆอย่างกับพี่เบิร์ตพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาข่าวต่างประเทศค่ะ
ครับ
ร่วมสนุกกับเช้าข่าวข้นเพียงตอบคำถามว่าไฟตัดหมอกใน Ford Focus มีกี่จุด ข้อ A 2 จุดคือด้านหน้าและด้านหลัง ข้อ B 1 จุดคือด้านหน้า ส่ง SMS มาที่หมายเลข